เลือกเอานี่จะสินุ่งตัวใดแทกเบิ่งขาโตมึงเอาชื่อเสือซ่อนในแฟนเนาะ <laughs> เจ็ดหยังอ๋อเท่
คือกันบ่
โอ้อยากขายเลย
คือบ่ใช่บ่
เออเอาสีแดงบ่
ได้ถึงใจแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ได้ผู้สาวเลือกสลิปซอย
สลิปคุดสี่ข้างแน่
สลิปกุชชี่ได้นี่ได้
นี่กล้าทุกคนเนาะวันนี้ หลังจากที่เอาไปเอากับซีมาแล้วก็แวะกินกระเปียก จะได้กับซี
ผู้ชายมึงผู้ชายต้องกินบ่
<laughs>
นี่พี่น้อง
แล้วผู้ชาย
ครับแสง ครับเพิ่งครับซี
คำสีสายงับ
มา ครับซีไซงับ
โอ้สโลแกนแน่
กับที่ใส่งับพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะเปลี่ยนสโลแกนเลยเปลี่ยนฉายาเลย
แต่แจ็คล้อขึ้นเนี่ย
ชีวิตบ่ต้องมีอิหยังมากมายกินขี้สีนอน
นี่หยัง
แกงไว้สีได้จ้ะ
เอามึงเชียวกินดูมันยังแสงมึงว่าเออซีมึงว่าคือยัง
จะว่าเอาแม่กูว่าเกินแหละ
พอแล้วแสงเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ถูกขาดโปรตีน
ขาดโปรตีน หลังจากที่เรา
อิ่มไว้แท้
แบบคำซี
ไปเอาคำซี
คำซีคนโก้
คำซี
คำซี104คำซีสายงับ
ได้ตลอดเนาะคำซีเนาะยิ้มกว้างๆเด้อเสีย <laughs> ยิ้มกว้างๆเด้อ
จนมาเชียร์ปักซีเข้าพี่น้องมานี่
บรรยากาศ
กินง่ายนะแม่มึงอะ
มาแวะอันกินข้าวเปียกเนาะอยู่แคมทางนี่แหละ
แซ่บหลายพี่น้องหั่นประจำเลยนี่
มากับมา
สามคำสี่คำได้ป่ะนี่พี่น้องเอ้ย
มาตุ่มมาโฮมกันที่บุญบ้านเราใครจะเข้าแก๊งเราอีกไหม
ตุ้มมาโฮม
<laughs>
แต่ค่ำเขามาเนาะ
แต่คำ
อื่นก็บ่เอาอีกต้องเอาแต่ค่ำ
เอาแต่ครับ
เมื่อคืนนี่ได้
<laughs>
ไปบ่ซื้อข้ามเขาแก่งเข้าบ่ได้เนาะ
ที่เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นค่ำหมดคืน
ได้นะสู้เฮ็ดให้เป็นอะไรก็ได้นะเป็นยังก็ได้เพื่อให้มีความสุข
แม่นบ่เฮ็ดเพื่อตัวเองบ่จัก
ยิ้มกว้างๆด้วยหยอกหยอก
บ่มีกูนะ
หยอก
นั่นแหละ ร้านค้าประจำบ่เนาะ
อ่านครับประจำมากินเรื่อยๆได้นี่นะตื่นแต่เช้ามา
อ่านครับประจำเลยพี่น้องฮะก็มามือทวิตนี่
แห้งดอกขาประจำ
แม่ค้ายิ้ม
เรายังหยิบ
ครับประจำเหมือนว่าก็มามือตะบิด
ต่อไปจะเป็นขาประจำ
ว่าไงว่าไงฟังง่ายบ่
มาซิมครั้งแรกก็ติดใจแล้ว
ต่อไปนี่ก็คือสิแม่นค้าประจำ
ต่อไปจะบ่ได้มาดอก
เพราะว่าห้องอยู่ใกล้
ต้องอยู่ใกล้ เดี๋ยวเอาก่อนนะเดี๋ยว เฮ้ย
นี่แหละอัน
เอาก่อนนะเอาก่อนนะ
มือตัวแบบ
เดี๋ยวนะ
เออไปไปจ้ะ บัดนี้
อะไรอยู่ที่เลยสำนึง
เอ อหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เออ
บ่ติดตลกเนาะเฮ้ย
ไปเมื่อ
จ่ายก่อนตะวัน
ไปซ้ายนี่
เอ้ยจ่ายเป็นคนจ่าย มื้อนี้ก็มากินกับน้ำกับแซงน้ำกับแซงจ่าย
ออกก่อนนะเชียว ออกก่อนนะ
ไป
เอาก่อนเลยเด้
ไปไปเมื่อ let's go
เอาก่อนมึงยังไปยัง
ไป
ฉันบอกให้กูออกก่อน
ย่างสิบ่ห้อยแล้วคำซี
ไป
กินนี่แหละไปกินหยังต่อเพื่อน
ปวดขี้เลย
เออไปซื้ออันนี้มาใส่เนาะ หัวตัวนี้ พอได้สากแบบทางหลัง
ไปบ่ได้แม่นแนวสากไดหั่น
เด้ โอ้ยบ่ต่อจะสูบมันดิไปได้
อันนี้คือจะโอยงานของคือจะปวดเรื่องมือถือไว้
หลังจากที่เฮากินกระเปียกแล้วพาเพิ่นไปซื้อสลิป <laughs> สลิปขาดสิจักมื้ออะไรนุ่งสลิปตัวเก่า
สี่มือเลยพี่น้อง
โอ้โห โคตรอลี
แต่ก่อนมือดองบุกแซงอีกเลย สลิปตัวเก่าไป
ขาดไปแล้วกด <laughs> ไปไป
สลิปดอกเลย ซื้อสลิปก่อน
ซื้อสลิปก่อนพี่น้อง
ที่เป็นทาง
ตอนนี้เฮาก็ฮอดหาดแล้วเนาะท่านผู้ชม คำแสงเพิ่นสิเลือกเอาสีใดเนาะเฮามาลุ้นีกัน
ส
<laughs> คำสี <laughs> หรือว่าคำแสง
คันสีใส่งับพี่น้องมา สลิปเก่า
พี่นะพี่นะพี่นะ นี่นะตัวนี้นี่เลือกเอานี่จะสินุ่งตัวใด แทกเบิ่งขาโตมัน เอาซื้อเสื้อซ่อนในแฟนเนาะ <laughs> ถ้าเจ้าของหาดเลย นี่เด้สีแดงเชียว นี่สีแดง
จับดีๆมันเบิ่งอยู่กล้องมันมึงนะ
เพิ่นยังเลือกเนาะ โอ้
มึงเด้อ
<laughs> เจ็ดหยัง
เรื่องไหนได้
อ๋อ เท่
คือกันบ่
โอ้อยากขายเลย
คือบ่ใช่บ่
เออเอาสีแดงบ่
หรือว่าแบบนี้บ่
<laughs> ลีลาเกิน บ่ทันได้มีตัวถึกใจได้นี่ สีแดงมีบ่สีแดง
คือเบอร์นี่
แพงบ่มี
เฮ้ย
<laughs> อย่าไปเทียบกับเขาเลยเพื่อน
วันนี้มีผู้สาวมาเลือกสลิปซอยพี่น้อง
<laughs> แนะนำให้เพิ่นแหน่เพิ่นขนาดไซส์เพิ่นน่ะนะ
ต้องมีหาแนวมาวัดให้แหน่บ่นี่
บ่มี
<laughs>
มีใช้เบอร์ไปได้แน่เบอร์หยัง
ใช่เบอร์หยัง
ฮะข้อยบ่ได้รู้จักคือกัน
ประมาณ M
ปกติหันหมอนี่เป็นคนเป่าใหญ่นะ แต่ว่าแอวน้อยๆ
ขายของอีกนะ
นี่เลย
<laughs>
เอล
นี่นะซื้อตัวนี้ใส่แล้วก็แล้วนี่อ๋อพอดีมึงนี่
สีแดงก็บ่มีบ่
เห็น
เดี๋ยวนี้บ่คักแล้วแบบนี้ อาหารหามนอนบ่ม่วน
<laughs>
ส่งยัง
ได้แซวเลยบ่
ไม่ส่ง
เปลี่ยนหัวไปบ่
มาซื้อเอลหรือมาซื้อสลิปบัดนี้
ได้เนี่ย
ตัวนี้130,000
โอ้
ใช่ที่เห็นอยู่ อยากได้แบบบ็อกเซอร์อะ
แม่นแบบบ็อกเซอร์
<laughs> ตลก
เบอร์ยัง
เอวก็บ่ได้บ่จะต้องใช้บ่บัดนี้
หลายมึง
ลองบ่ว่าค่อยลองใส่อีก
<laughs>
ลองไปเอาเด้อไอ้ได้
ไปลองก่อน3 มื้อ <laughs> จึงมาส่ง
ลองกัน3มื้อ
พอดีแล้ว บ่พอดีก็ไปยิบเขาไปยิบเขา
ใหญ่โพดบ่เสียเอ้ย
อันนี้เบอร์ M
เบอร์ยังอันนี้
เบอร์ L M
น้อยโพดอีกตัวนี้
หน่อย
โอ้บ่พอดีมึงดอกเบิดมื้อนี่ <laughs> นี่นุ่งตัวนี้นี่นี่นี่
มา
ถึงเอาตัวนี้
ของผู้หญิงนี่
ตัวนี้มันหน่อย M มันหน่อย L
เฮ้ย
แถกคอ
พอดีอยู่บ่เฮ้ยนี่น่ะ
ไม่เกี่ยวว่า L โอ M มันหน่อยแต่ก็ L
ยืดหยุ่น
แต่เอ็มมันบ่ยืดอยู่ที่เขาว่ายืดอยู่บ่
อยู่หรอ
ใส่แล้วสบายเย็นดากจ้อยๆ
เอาแล่ นี่จะเบอร์ยัง
ส่วนเบอร์ L ซ้ำกันกับตัว
ยี่ห้อเดียวกันบ่มียี่ห้ออื่นบ่
ที่จะแบบนี้ก็
อยากได้ยี่ห้อใด
บ่ได้บางยี่ห้อก็เบอร์ L อยู่แต่ว่า มันบ่ส่ำกันนะใส่ขนาดมัน
โอ้ ขนาดน้องชายใหญ่คือมึงนี่ก็ต้องใส่ L พู้นแหล้ว <laughs> กินยาบำรุงคู่มือคู่มือใหญ่แล้วคำสี
นี่ตัวนี้ซ้ำหนึ่งนี่ ป้าตัวใหญ่อีหลีนี่
แทกคอ สลิปมันบ่ห่มได้เสี่ยว
เตะคออีได้ ฮะ
สลิปมันยืดได้เสี่ยว
เนี่ย
มึงไปแทกคอบ่ได้เด้
ตัวนี้ใหญ่โพดตัวนี้เอาตัวนี้เลยนะเท่าไหร่นี่
อะไรจ้ะ
เป็นกลับติตัวนี้
45,000
จักโต
สอง
สองโตบ่
อืม
ก็แพงอีหลี
ตัวใดแล้วมึงสิเอา
ซื้อสลิปพิษก็นอนบ่ม่วนเลย หัดทำตลอด
บ่ผิดติเนี่ย บ่ได้เด้บ่ได้บ่ได้
แต่ได้เบอร์
เบอร์อยู่ก่อน
เบอร์ L
เขาใส่แล้วคือหล่อขึ้นมาทันทีเลย แบบมึงเดี๋ยวมึงใส่เบิ่งลอง
คันมึงนี่สิบ่ดีอยู่เฮ้ย
โอ้เท่อีหลี
มันแบบเก่ามันงามเลยตัวนี้นี่ จิ๊บนี่
ฮ้วยบ่ได้สิซื้อ
แอนเพีย
โอ้เขาจะนุ่งสลิปตัวเก่าแล้ว
เดี๋ยวเพี้ยนเราก่อน
เพิ่นก็ได้โตถูกใจเพิ่นแล้วเนาะ
ได้ถึงใจแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ได้ผู้สาวเลือกสลิปซอย
สลิปคุดซี่ข้างแน่
สลิปกุชชี่ได้นี่ได้
นี่กล้าเหรียญทอง
สลิปกุชชี่กาฮัมคู
เอาที่นี่บ่
ตัวนี้เท่าไรครับหนึ่งเท่าไรตัวนี้กุดซี่
65
65
ลดหน่อยได้ไหมเจ๊
60ลงก็ได้
เพื่อต่อ60ว่าจะดี <laughs> อ้าวถือว่าเป็นการสำเร็จเสร็จสิ้นได้เพื่อน
นะถ่ายน้ำมัน
<laughs> เออ
ได้ผู้สาวเลือกสลิปซอยพี่น้องเอ้ยบ่นี่โอเคแล้วถือว่าได้ต้นถึงใจเรียบร้อยกุชชี่
โอ้ <laughs> จะสอนได้บ่บ่
เอา
ใส่กรอบบ กราบบไดถุง
ใส่บ่ใส่ก็ยังนะใส่ถุงเอา
ถือเมื่อวะ
ใส่ถุงเอา
ใส่ธงหั่นแหละ
ใส่กำสิเมื่อหกห้องอีก
หมวกกันน็อกมันยังป้องกันชีวิตเรา <laughs>
โอนได้บ่
คนไหน
ได้ไปที่หอยแล้วเนาะพี่น้อง3 ตัว 10คือเก่านุ่ง3ตัว 10ไปแล้วกุดสี่ 3ตัว
ไปบัดนี้
10
เมื่อได้ไหมพี่น้อง
แสดงลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบ่าวคำว่า คนโก้เด้อพี่น้องเด้อ
บอกคำชี้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
คำสีนำเด้อพี่น้อง
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ไป